FC หรือแม่ผู้ใหญ่ใจดีที่เขาเข้าใจผิดไปมากกว่า นะเขาเข้าใจผิดไปมากกว่าว่า เขาคิดว่าเป็นคนดีเขาคิดว่าเป็นคนใจบุญสุนทานนะ เป็นคนที่มีบารมีพอสมควรเขาคิดว่าอย่างนั้น <laughs> ใช่ไหมณัฐนันท์ มันตอนแรกน่ะแอดไม่รู้นะที่เขาเข้ามาเนี่ย เพื่อจะมาชวนลุงเนี่ยไปทำธุรกิจ ร่วมด้วยหรือเปล่าแอดไม่รู้ ใช่ไหมแอดไม่รู้หรอกว่าเขาจะชวนช่างใหญ่เขาไปหรือเปล่าแอดไม่รู้ตอนนั้น แต่ว่าพอดีเขาไม่ได้คุยด้วยไม่ได้คุยกัน ใช่ไหม พอสุดท้ายแล้วเนี่ย FC นะครับพอสุดท้ายแล้วก็ เขาก็เลยไม่ได้คุยสุดท้ายก็เลยไม่ได้คุยกันเขาก็เลยไปอยู่ข้างนอกเนี่ย ไม่ได้อยู่ข้างในเขาก็อยู่ข้างนอก มันก็เลย ไปเลือกไปฟาด ตรงนู้นฝั่งนี้นะฟาดคนพวกนี้ว่าอยู่คนละฝั่งกับเราอ่ะ แม่ผู้ใหญ่ใจดีเขาก็เลยเห็นว่าเอ้า คนนี้เขาอยู่ฝั่งช่างใหญ่นี่ใช่ไหมเขาก็ฟาดคนนู้นฟาดคนนี้ แต่อันนั้นน่ะแอดไม่ค่อยมั่นใจว่าเขาเป็นพวกเดียวกันหรือเปล่าเขาสร้างภาพหรือเปล่าแอดไม่รู้นะ แต่ที่แน่ๆเขาก็ฟาดมาได้ระยะหนึ่ง แต่ว่าหลังจากฟาดไปแล้วเนี่ยเขาก็จะคุยหลังบ้านกันกับแม่ๆหรือผู้ใหญ่ใจดีคุยหลังบ้าน อันนั้นแหละตรงนั้นแหละเป็นเรื่องการที่ว่าเสือเป็นเรื่องการที่ว่าเสี่ยงมากๆเสี่ยง เพราะว่าคนอื่นเขาได้มาคุยนะครับคุยกันหลังบ้านนะครับเขาได้เจอ พฤติกรรมนะ เจออุปนิสัยใจคอว่าเขาเป็นคนแบบนี้นะแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้เห็นนะครับว่าโอ้ ตอนแรกเราก็เข้าใจว่าเขาเป็นคนที่ ภูมิฐานนะเป็นคนที่มีศีลธรรมเหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนั้นไม่ใช่แล้วนะครับไม่ใช่ นั่นแหละเห็นเหมือนกันนะ ในลักษณะนั้นพอตอนหลังๆมานี่เราคิดว่าเอา พอมีคนคนนู้นก็พูดทีคนนี้ก็พูดทีนะคนนั้นก็พูดทีนะ เอ้าก็เลยเอ้าเขาเป็นคนอย่างนั้นจริงเหรอใช่ไหมตอนแรกก็ไม่ได้คิดแต่ว่าพอมันหนาหูมากหนาหูเข้าหนาหูเข้าใช่ไหม มันเรื่องมันหนาหูเข้า หลังบ้านเราก็เริ่มว่า เอ้ยไม่ได้แล้วเว้ย เราต้องไปสะกิดช่างใหญ่เขาแล้วเว้ย มันไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ตั้งแต่บัดนั้นก็คือเขาก็เลยเข้าช่างใหญ่เขาเลยไม่ได้มีปัญหาหรือไม่ได้คุยด้วยเลยนะครับไม่ได้คุยไม่ได้อะไรด้วยเขาก็เริ่มระวังตัวเริ่ม ไม่คบค้าสมาคม คุณจะทำอะไรข้างนอกคุณก็ทำไปไม่เกี่ยว แต่ว่าเขาจะเอาชื่อช่างใหญ่ไปทำการทำมาหากินหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้นะอันนี้เราไม่รู้ มันก็จะเป็นในรูปลักษณะนั้นนะ เพราะว่า บางคนเขาไม่รู้ต้นสายปลายเหตุใช่ไหมเขาอาจจะเชื่อในคำพูดของเขาก็ได้ เขาอาจจะเชื่อก็ได้ ว่าทำแบบนี้นะ เดี๋ยวไปช่วยคนนู้นนะไปช่วยคนนี้เราก็จะไปรู้ได้ยังไงนะ สาวเสื้อแดง ใช่ครับผมนั่นแหละเขาเป็นคนจริงใจไง ใช่ไหมล่ะเขา คบกับคนได้ทุกคนเห็นไหมสมัยก่อนมาอยู่กันเป็นร้อยอ่ะเขาไม่รู้แล้วว่าใครเป็นใคร เขาก็คิดว่า เขาก็อยากจะช่วยเหลือคนเขาหนีร้อนมาพึ่งเย็นทั้งนั้นส่วนมาก นะเขาก็เข้ามาเนี่ยเป็นร้อยคนเนี่ยเข้ามาอยู่ที่เนี่ยเป็นร้อยๆคน มาจากทางไหนเราก็ไม่รู้จักกันละ มารวมตัวที่นี่ ก็แต่ละคนมาแบบ น่าสงสารทั้งนั้น เสื่อผืนหมอนใบทั้งนั้นมากัน แต่เราไม่รู้ว่า หลังชีพหลังข้างหลังเขานะเขามีอะไรหรือเปล่าหรือยังไง เราค่อยๆรู้ไปข้างหลังค่อยๆรู้ค่อยๆรู้ไปทีละนิดละนิดว่าอ๋อที่บ้านเขาก็มีบ้านนี่ นะมีบ้านมีที่อยู่นี่เอ้า มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งมีบ้านบางคนมีบ้านเป็นหมู่บ้านจัดสรรด้วย แต่เขาก็มาอยู่แบบอนาถานะมาอยู่แบบ นอนกับดินกินกับทรายอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมแต่เขาอดทนไง มันก็เลยดูเหมือนว่า เขาก็ลำบากจริงเนาะ FC เขาเลยเห็นแล้วเขาช่วยเหลือ หลายๆแม่ FC ทั้งหลายเขาก็ช่วยเพราะอะไร เพราะว่าเขาเป็นคนน่าสงสารเนี่ยแต่ที่ไหนได้เนี่ยโอ้โห นะ อย่าให้พลาดก็แล้วอย่าให้เผลอเสียบข้างหลังเลยแทงทะลุหัวใจเลย นี่ไง มันเป็นอะไรมาที่เป็นแบบนี้มาตลอด เห็นกันอยู่ว่า เขาไม่ได้หวังดีที่เขามาเนี่ยก็เพื่อต้องการหาผลประโยชน์ทั้งนั้น มันจริงๆไหมล่ะตอนนี้เรากล้าพูดได้เพราะว่ามันเกิดเรื่องขึ้นเยอะมาก เห็นไหมเยอะจริงๆ ใช่ไหมคะ ใครมองไม่เห็นคะลืมใส่แว่น <laughs> นี่แหละนะครับ FC แอดก็เลยได้เห็นได้เรียนรู้นะครับได้เรียนรู้กับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรยังไงนะครับ มัน ถือว่าเข้ามาเนี่ยเข้ามาเพื่อจะหวังผลล้วนๆเลยหวังผลทั้งนั้นที่มาเนี่ยเข้ามาหวังผลไม่ว่า ด้านรอบในหรือรอบนอกก็แล้วแต่นะครับเข้ามาหาช่างใหญ่เนี่ย เขาคิดว่าช่างใหญ่เนี่ยคือไร้เดียงสาอยู่แล้วนะไม่รู้เรื่องราวไม่รู้ว่าเขาจะวางแผนยังไงอะไรยังไงเขาไม่รู้อยู่แล้วนะพวกนี้มานี่เสือสิงห์กระทิงแรดทั้งนั้น เป็นผู้มีวิชาอาคมอย่างแก่กล้าน่ะลงจากเขามาก็เข้ามาที่นาที่สี่กอเลยนะ กดให้แล้วขอบคุณมากครับผมนะครับ สมรนะครับผม เขาด่าลุงป้าอยู่ค่ะใช่ไหม อันนี้มันแสดงตัวตนของเขาอย่างชัดเจนที่สุด FC นั่นแหละตัวตนของเขาล่ะตอนนี้เขาเปิดเผยเต็มที่แล้วนี่ FC ก็ดูเอานะ นี่เลยนะครับที่เราพูดไว้แต่แรกมันไม่ได้ผิดคำพูดหรอก แต่ก่อนเขาด่าลับหลัง แต่ตอนนี้เขาด่าเปิดเผยแล้ว ชัดเจนไหม สมัยแรกๆเขาด่าลับหลังเขาไม่กล้าด่าออกสื่อแต่เดี๋ยวนี้เขา ไม่ต้องพูดถึงแล้ว นั่นเขากล้าแสดงตัวตนออกมาชัดเจนแล้ว แล้วจะเก็บไว้ทำไมล่ะเห็นไหม get out <laughs> มันก็ต้องออกไปนะครับนะมันออกไปแต่นานแล้วจิตคือเขามาแต่แรกเขาก็ไม่ได้พึ่งอะไรอยู่แล้วแอดบอกได้เลยเขามาแต่แรกเขาก็หวังจะมองเลยเขามองเลยว่า อันไหนที่จะได้ทำได้บ้างอันไหนที่จะมีผลประโยชน์ได้บ้างเขามองการไกล คนแบบนี้เขามองการไกลและเขาว่าอาจจะวางแผนกับพวกฝั่งนู้นมาโดยตลอดก็ได้ เขาคุยกันตลอดอยู่แล้วเพราะว่ามิตรเนี่ย ย่อมมองเห็นมิตรด้วยกันทั้งนั้นแอดบอกได้เลยมิตรมองเห็นมิตร นะ <laughs> เข้าใจในมิตร นั่นแหละนะครับมันชัดเจนอยู่แล้ว FC มันเป็นอะไรที่เด่นชัดมาตอนนี้ก็เด่นชัดขึ้นมาแล้ว นะที่เราคุยกันแต่แรกๆมันก็ได้เปิดเผย ขึ้นมาอย่างแท้จริงนะเปิดเผยอย่างชัดเจน แต่ก่อนนี้เราก็ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมแต่ก่อนนี่ ถึงจะเขาจะด่าลับหลัง แต่ข้างหน้าเขาจะเสแสร้งก็ช่างเขาใช่ไหม แล้วก็ปล่อยเขาไปให้เขาเล่นตามแผนการของเขาไปแล้วให้เขาชะล่าใจว่าเราไม่รู้เรื่อง เราไม่รู้เรื่อง คิดว่าหลอกเราได้แต่เรารู้มาก่อนหน้านั้นแล้วเราก็ได้เตรียมไว้แล้วว่าเอ้ยคนนี้เป็นอย่างนี้นะคนนี้เป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย นี่นั่งไหลแสะลุงป้าอยู่เลยใช่ไหม นั่นแหละ FC จะได้เห็นไง นะ FC จะได้เห็นตัวจริงเสียงจริงของเขาแล้วล่ะอันนั้นก็คือตัวตนของเขา ตัวตนของเขา เขาไม่มีทางเลือกอื่นแล้วเพราะว่าทำไมเขาถึงต้องทำแบบนี้ใช่ไหม FC เขาทำไมถึงต้องนะเขาต้องการเรียกเรตติ้งอย่างเร็วที่สุดเพราะว่าเขาต้องการใช้เงิน นะ เขาต้องการใช้เงินเพราะว่าเขาไม่มีทางเลือกที่จะไปทางอื่นแล้วไง ถ้ายิ่งอยู่ในไทยเนี่ย ไม่ต้องถามก็จะทำอะไรได้ไม่มีทาง ค้าขายก็ไม่ได้ <laughs> มันจบอาชีพนี้แล้วนะครับอาชีพนี้เขาก็ไม่ได้ถนัดอยู่แล้วอาชีพเขาที่เขาถนัดที่สุดก็คือ นะครับ ไปแหกตาคนอื่นเขานะมันเป็นอย่างนั้น ใช่มันยิ่งกว่าอีก FC ก็คิดเอาเองเนี่ยใคร ที่ไปกดเขานะครับไปกดติดตามเขาไว้ก็คิดนะ ว่าจะต้องทำยังไง คิดไว้เลยนะครับใครไปกดติดตามเขาหรืออะไรเขาเนี่ยอย่าไปให้ค่าหรืออย่าไปเข้าไปดูเขา นะหรือดูเนี่ย ไม่ต้องกดเข้าไป ดูเป็นแนวตั้งแบบนี้ ไม่ต้องกดเข้าไปนะ ทำให้มันเดินเดินเดินของมันเองไปนั่นแหละเขาเรียกว่าดูแบบไม่ให้ยอดก็จะดูแบบนั้นได้อยู่ นี่แหละ FC แอดบอกได้เลยนะว่าอย่าไปให้ค่าเขา ดีแล้วนะครับจำนงดีแล้วนะครับ เพราะว่าคนอย่างนี้เนี่ยไว้ใจได้ไหมถามไม่ได้เลย เสียใจไหม FC เสียใจไหม ที่เคยให้ใจเข้าไป เคยไปสนับสนุนของเขาFC แอดว่าต้องเสียใจกันบ้างล่ะ นะ เพราะว่าเราเห็นคนผิดเนี่ย เห็นคนที่ไม่ถูกเห็นคนผิดเห็นคนที่เขาทำแบบนี้ ใช่ต้องเสียใจนะคุณสมจิตนะครับ นี่แหละคือตัวตนของเขาที่แท้จริงที่เขาทำแบบนี้คือตัวตนแล้วล่ะใช่เลย ใช่เลยแบบนี้เลย ไว้ใจได้ที่ไหนนะใช่ไหมไว้ใจไม่ได้ ตอนนี้เราก็เห็นกันแล้วนี่ ว่าเขาทำอะไร ไม่ไอ้แค่แซะแซะเนี่ย เราก็ยังรู้ว่าอ้าวอันนี้มันก็ส่วนหนึ่ง แต่ที่เขาทำลายเนี่ย แม่ผู้ใหญ่ใจดีหรือที่หลังบ้านเนี่ยอันนี้เสียหายเยอะ เสียหายเยอะตอนนี้เขาไม่มีอะไรจะเสียแล้ว FC แอดบอกเลยตอนนี้เขาไม่ได้มีอะไรจะเสียแล้วนะ เขาเสียทั้งผู้ใหญ่ใจดีเสียทั้งแม่ FC เขาเสียคนที่เขาจะสนับสนุนน่ะ เขาเสียหมดแล้ว และตอนนี้เขาต้องเรียกยอดวิวอย่างเป็นอันมากเพื่อไปคือการแซะช่างใหญ่นี่แหละ เห็นไหม เขาต้องการตรงนี้ เห็นไหมล่ะ FC แอดบอกแล้วนะครับว่าคนนี้เขาจะเปิดเผยตัวตนสักวันใดก็วันหนึ่งแล้วสุดท้ายมันก็มาถึงเต็มเต็มคาราเบล แล้วต่อไปก็อาจจะหนักขึ้น นะอาจจะหนักขึ้น แล้วพวกนั้นนะก็จะกระยิมยิ้ม ลำพองใจนะ <laughs> ใช่ไหมพวกฝั่งโน้นมันก็จะยิ้มโอ้โหนะกูได้ ตัวนี้ตัวตึงนะเนี่ยได้มาชัดเจนแล้วตัวนี้เขาว่างั้น เขายิ่งเดี๋ยวจะรอต้อนรับน้องใหม่นะ น้องใหม่ไฟแรงด้วยนะไม่ใช่น้องใหม่ธรรมดาน้องใหม่ไฟแรง อ๋อเขาไปขายของที่บ้านเขานะครับ อยู่ที่เขาคงจะไม่ได้ทำคลิปหรือไลฟ์สดแล้วนะครับน่าจะเป็นแล้วก็ขายของอยู่ที่ เขาวงนะ นี่แหละตัวตนของเขาละนะครับแล้วฝั่งนู้นเนี่ยเขาก็เตรียมรอรับ เขาอาจจะไปร่วมกวนกันนะครับคุยกัน หรืออัศวินโต๊ะกลมนะไปนั่งคุยกัน 3-4 คน 5 คนนะไปปรึกษาหารือกัน นะว่าจะตั้งกวนกันแบบไหนยังไงนะครับนะ ใช่ครับผมเขาได้ไปเยอะแต่ว่า พอเขารู้แบบนี้เขาก็จะถอนตัวนะครับเขาอาจจะเสียเยอะนะแอดว่าเขาอาจจะสูญเสียเยอะแต่ว่าเขาก็ถอนตัวแหละ ยิ่งเขามาทำแบบนี้เท่ากับ อุดท่อน้ำเลี้ยงโดยแท้จริงบอกง่ายๆอุดท่อน้ำเลี้ยงโดยแท้จริง ประกาศยกเลิกให้หมด ใช่ครับผมต้องอย่างนั้นต้องประกาศยกเลิกแล้วทำอะไรไม่ได้อย่างอื่นแล้ว FC เราจะให้เขามีที่ยืนตรงนี้เหรอถามแค่นี้ การที่เขาทำลายคนทั่วไปทำร้ายแม่ผู้ใหญ่ FC ได้หลายท่านที่โดนกันไป นะแล้วก็เอาช่างใหญ่เขาจะเริ่มให้ช่างใหญ่เนี่ย เป็นสะพานหาเงินให้เขาก็คือแซะช่างใหญ่นั่นเอง เพื่อจะเรียกยอดไลค์ยอดวิวจากคนฝั่งนู้นนะไม่ใช่คนฝั่งเรานะคนฝั่งนู้นนะเรียกยอดไลค์ยอดวิวเข้ามา ชัดเจนไหม FC นี่ไง มันชัดเจนไหมมันเด่นมากบอกได้เลยนะครับ ไม่คิดว่ามันจะมาเร็วผิดปกตินะ <laughs> นะ ที่เขาหายไปนะ FC นะ เขาก็พยายามจะไปหาเงินแหละแต่คราวนี้มันหายากเงินปัจจุบันเนี่ยใครเขาจะไปเขาเคยเสียแล้วเขาก็จะไม่เสียซ้ำอีกนะ เสียแล้วก็เสียไป ไม่คิดว่าจะเสียซ้ำอีก แต่นี่เขาก็พยายามจะทำนะ พยายามจะทำพยายามไปหาเงินแล้วแต่มันไม่ได้ มันมีวิธีนี้วิธีเดียวก็คือ ปั่นกระแสนะสร้างกระแสสร้างประเด็นใหม่ขึ้นมา เขาก็จะเป็นตัวเอกเป็นตัวตึง